เปาไปปิกนิกหลังบ้านกัน ไปปิกนิกหลังบ้านกันไปเปล่า ไปเปล่า ถ้าไปให้ร้องอี โอเค ไปไปไป ไป เดี๋ยวมารับนะ เดี๋ยวมารับนะ ไปกันเลย มา ถึงบ้านแล้ว เอ้ย <laughs> ร้อนเหรอ ร้อนเหรอ ปิกนิกก็ร้อนเหรอ ฮะ ป๊าป๊า อิอิวระวังลื่น ระวังลื่น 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 ไอเด็กขี้ร้อน ไอเด็กขี้ร้อน ลูกสาว ป๊าป๊า เก่งจัง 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 ป๊าป๊า เอ๊ะ ใครชื่อป๊าป๊า หนูเอง หนูเอง เออ หนูเอง พอละ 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 พอละ